ที่ข่าวสารประจำวันกันบ้างนะครับมาที่เรื่องแคมเปญนี้ดีกว่าที่ในโลกโซเชียลเขามีการเชิญชวนนะครับให้ทุกคนอยู่ที่บ้านแล้วก็ออกมาปรบมือให้กำลังใจปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอและพยาบาลที่กำลังต่อสู้โรคโควิด -19 นะฮะก็กิจกรรมนี้ชื่อกิจกรรมที่ติดแฮชแท็กว่าเสียงปรบมือคือกำลังใจเป็นระยะเวลา5นาทีในช่วง2ทุ่มถึง2ทุ่ม5นาทีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะ
ได้ตบไหมเธอได้ตบไหม
ฉันตบอย่างนี้เลยอะไรนะ
ได้ตบไหม
เสียงตบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี
ให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี
ความภาคภูมิใจที่มี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอากำลังใจกำลังใจ
อ้าวเหรอ
ก็เป็นกำลังใจที่ดีเมื่อวานอ่ะเรา
อ๋อ
ลืมแต่เรานึกได้ทีหลังเราก็ตบไม่ทันแล้วแต่เราก็เลยได้โพสให้กำลังใจเพราะจังหวะที่ 2 ทุ่มอ่ะฉันทำเลยไหมฉันถ่ายคลิป TikTok อยู่ ออกจากห้องน้ำมาทีอ้าวเลยเวลาไปแล้วนะฮะก็เห็นโลกโซเชียลเขาลงกันเยอะมากก็คือว่าทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้คุณหมอคุณพยาบาลที่เขาต่อสู้โรคนี้
กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดนะฮะที่ช่วยการต่อสู้โควิด -19 เพื่อคนไทยด้วยกันนะครับ
เขาต้องการกำลังใจมากเลยใช่ไหมเพราะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะ
มันต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะคือโลกเนี่ยมันคือม่องไม่เห็นจริงๆเราไม่รู้ว่ามายังไงถ้าสมมติอยู่ในสนามรบเรายังรู้ปืนจะยิงเราอะแต่อันนี้คือแบบไม่รู้เลย
ใช คือต้องบอกว่าท่ามกลางวิกฤตเหล่านี้เนี่ยก็คือบุคคลเหล่านี้ก็เป็นบุคคลสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ช่วยเหลือคนด้วยกันนี่แหละให้รอดพ้นให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะฮะแน่นอนว่าการช่วยเหลือของเหล่าแพทย์พยาบาลรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็ย่อมมีอุปสรรคไงบางคนอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยบางคุณหมอบางท่านก็เหนื่อย
อุปกรณ์ไม่เพียงพออันนี้ก็ถือเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ต้องฝ่าฟันร่วมกันไปในช่วงเวลานี้นะฮะเหล่าดาราของเราฮะก็ร่วมโพสต์ปรบมือกันด้วยนะฮะหลายคนเลยด้วยกัน
ใช่ เมื่อวานก็เลย หลายคนเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ที่ร่วมปรบมือคือกำลังใจนะครับมีทั้งนี่เลยชมพู่อารยานะครับปรบมือที่ระเบียง
ใช่ฮะอันนี้ที่คลิปที่ชมพู่นะฮะขณะที่ญาญ่าก็ระเบียงเหมือนกันนะฮะก็ออกมานอกระเบียงแล้วก็ถ่ายบรรยากาศผู้คนที่ร่วมตบมือเหมือนกันนะฮะ
นะฮะแล้วก็แต้วณฐพรนะครับแต้วก็ร่วมปรบมือเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ยังมีมิวนิษฐาด้วยนะครับริมระเบียงคอนโดนี่แหละออกมาปรบมือกันเพื่อเป็นกำลังใจเมื่อวานนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงปรบมือกันแบบว่าเอ๊ะเสียงอะไรเสียงบางคนที่ยังไม่รู้เอ๊ะเสียงอะไรกันอ๋อไปปรบมือด้วยเลยอะไรอย่างนี้นะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีเบลล่านะครับที่ปรบมืออยู่กับครอบครัวอยู่ที่บ้าน
กึกก้องใช่ไหม ใช่ใช่ฮะก็คนที่บ้านก็ยืนปรบมือด้วยกันนะเบลล่าก็ถ่ายลง story อินสตาแกรมเมื่อค่ำคืนนี้นะฮะ
มาที่เกรทวรินทร์นะครับก็ปรบมือผ่านไลฟ์สดไปพร้อมกับแฟนๆทางบ้านด้วยนะฮะและอีกหลายคนเลยโพสต์ภาพตอนปรบมือในอินสตาแกรมของตัวเองไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของพี่มิกพี่เบน เชอปราง BNK48 นะครับดีเจนุ้ยนะฮะ
น้องเชอปาง BNK อย่างงี้
ก็หลายคนก็ทุกคนก็ร่วมใจกันเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์นี่แหละ
เยอะมากคนบันเทิงก็ร่วมกันเยอะ
ของไทยเรานะครับพี่มอสก็มาทางบ้าน พี่วิลลี่พี่เยลลีนะฮะ เชื่อว่า จะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองด้วย
อืม
แล้วก็รวมไปถึงคุณหมอพยาบาลด้วยนะฮะสู้โควิด -19 กันต่อไป อ่ะมาที่เรื่องญาญ่ากันดีกว่านะฮะ
น้องญาญ่าอุรัสยาฮะที่วันก่อนก็ได้มีคนเปิดเผยออกมา
แกเดี๋ยวก่อน
บอกว่า
คุณวรินทร์พาบุญทองกล้าเอาอีกแล้วอะ เขาบอกว่ามีคนบอกว่าพี่ทางซ้ายไปหัดพูดบรอใหม่นะ
ทำไมอ่ะ อีกละ
แล้วเขาบอกว่าคุณวรินทร์พาบอกว่าใช่ค่ะพูดไม่ชัดเลยคนอ้วนด้านซ้ายเสียงแหบๆใครวะ
คนอ้วนนี่เหรอคนอ้วนนี่เหรอเขาพูดอ้วนนี่เหรอไหนเดี๋ยว
ซ้ายขวาแกกับฉันใครวะ เดี๋ยวนี่ไง คนอ้วนด้านซ้ายเสียงแหบๆพูดไม่รู้เรื่องเหมือนลิ้นไก่จะซ่านฝึกอ่านเยอะนะคะปรบมือเป็นกำลังใจให้พูดชัดๆหน่อยเดี๋ยวก่อน
พูดไม่ชัดเนี่ย
ซ้ายของเขาคือใคร ซ้ายของเขาคือใคร
เต้ยก็รู้อยู่เธอทำมาใส่
ไม่ถ้านั่งหาหน้าแล้วเนี่ยคือฉันซ้าย
อ่าฮะ ท่านจากคนดูทางบ้านไงซ้ายคือฉัน
หน้าจออ๋อซ้ายคือแกฉันรอด
อ่าฮะ ขอโทษ <laughs> คือแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วเพราะมันไม่ชัดจริงๆอ่ะ
แกพูดสิปรบมือ
ปรบมือ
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 จะไปตะปรบใคร
รอเรือไม่ได้จริงๆฮะขอโทษขออภัยจริงๆนะฮะจะพยายามนะฮะ